การถ่ายรูปภาพเนี่ยนะคะไม่ว่าจะมีการตกแต่งหรือไม่ได้ตกแต่งคิดง่ายๆเลยนะถ้าเราไม่ได้เป็นคนถ่ายแล้วเราเอาภาพของคนอื่นมาใช้ไม่ว่าภาพมันจะสวยไม่สวยตกแต่งไม่ตกแต่งก็ตามคุณเสี่ยงต่อการผิดละเมิดลิขสิทธิ์แล้วนะคะถ้าสมมติว่าทนายเอาปากกาแท่งนี้นะไปถ่ายคู่กับยาดมขวดหนึ่งละกันถ้าพอทนายถ่ายปุ๊บอุ้ยมันสวยมากเลยมีคนเห็นนะคะเอารูปเนี้ยไปใช้อันเนี้ยผิดละเมิดลิขสิทธิ์แน่นอนในเรื่องของภาพถ่ายแต่ถ้าเกิดมีคนบอกว่าอุ้ยภาพเนี้ย position เนี้ยมันสวยมากเลยเอาปากกากับยาดมไปตั้งใหม่ให้เหมือนเลยนะแล้วถ่ายใหม่อันเนี้ยคุณไม่ผิดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นนะคะลิขสิทธิ์ก็คือการที่คุ้มครองความคิดและการแสดงออกของมนุษย์คือคุณทำขึ้นมาเนี่ยต่อให้มันเหมือนหรือยังไงนะก็ไม่ผิดลิขสิทธิ์แต่ไม่ใช่เรื่องการลอกเลียนแบบนะมันต้องหมายความว่าฉันก็คิดของฉันแล้วมันไปตรงกับคุณพอดีอีกอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยเลยก็คือในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์ถ้าเป็นตัวสินค้าเฉยๆอะค่ะมันผิดลิขสิทธิ์แน่ๆถ้าเราไม่ได้ถ่ายเราเอาภาพสินค้านั้นไปใช้เช่นขายกระเป๋าใบหนึ่งสำเพ็งมีขายเต็มเลยเป็นกระเป๋าใบเดียวกันไปเจอคนใช้รูปกระเป๋าใบนี้ในเน็ตเราก็เลยเอาไปใช้อะค่ะเสี่ยงมากมันผิดการละเมิดลิขสิทธิ์แน่ๆเสี่ยงต่อการถูกเรียกค่าเสียหายหรือการถูกดำเนินคดีอันเนี้ยก็เสี่ยงมากด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ่ายเองลงเองอันเนี้ยดีที่สุดยิ่งในกรณีที่เป็นการขายเสื้อผ้านะบางร้านเนี่ยเขาขายเสื้อผ้าเขาอาจจะรับมาจากที่เดียวกันก็จริงนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาอะไปจ้างนางแบบมาใส่ถ่ายรูปอันเนี้ยต้องถือว่าเป็นงานลิขสิทธิ์ที่เขามีค่าใช้จ่ายหรือมีอะไรมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราถูกเรียกค่าเสียหายเขาจะสูงกว่าการก๊อปปี้รูปมาจากอินเทอร์เน็ตธรรมดา